จากการบันทึกประวัติของหลวงปู่ชอบฐานสโมนั้น มีการบันทึกเรื่องราวจากพระอุปถากขององค์หลวงปู่ชอบ ได้บันทึกเรื่องราวเอาไว้เรื่องราวหนึ่ง เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจได้ดีอีกเรื่องราวหนึ่ง เรื่องราวที่ว่านั้นมีอยู่ว่า คืนหนึ่งของเดือนพฤษภาคมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า องค์หลวงปู่ชอบได้รับนิมนต์ให้ไปพักที่วัดแห่งหนึ่ง ได้มีพระติดตามรับใช้ท่านสองรูป เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่าสามทุ่มนั้น หลวงปู่ได้ชี้มือไปที่ประตูห้องพัก พระทั้งสองรูปเข้าใจว่า หลวงปู่ท่านต้องการจะออกไปเข็นจงกรมข้างนอก เมื่อเรียนถามท่านว่า ท่านจะออกไปจงกรมที่นอกห้องไหม ท่านก็ได้บอกว่าไม่ออกไป แล้วหลวงปู่จึงได้ถามพระทั้งสองรูปนั้นว่า พวกท่านเห็นเปรตอยู่ที่หน้าประตูบ้างไหม พระทั้งสองรูปก็ตอบองค์ท่านไปว่าไม่เห็น หลวงปู่ท่านยิ้ม มองหน้าพระทั้งสองรูปแล้วก็พูดว่า พวกตาหมากขามขี้ เปรตมันมาปรากฏให้เห็นแล้วก็ยังมองไม่เห็นมันอีก พระทั้งสองต่างก็นิ่งอึ้ง ด้วยไม่รู้จะตอบท่านว่ายังไง เพราะต่างก็จนด้วยเกล้าว เกินวิสัยความสามารถของพวกตนที่จะไปรับรู้ รับทราบได้เหมือนกับองค์หลวงปู่ หลวงปู่จึงพูดให้ฟังว่า เปรตตนนี้เป็นเปรตผู้หญิง เขามาหาเราเพื่อต้องการให้เราอุทิศส่วนกุศลให้กับเขา แต่เราไม่สามารถอุทิศส่วนกุศลให้กับเขาได้ ด้วยเหตุที่ว่าไม่มีวาสนาที่จะสงเคราะห์กันได้นั่นเอง หลวงปู่ท่านได้บอกให้ฟังถึงลักษณะของเปรตว่า เปรตตัวนี้เป็นเปรตผู้หญิง นุ่งห่มเสื้อผ้าเหมือนกับคนที่มาจำศีลทั่วๆไป ใส่เสื้อขาว ใส่ผ้าถุงสีดำแบบเดียวกันกับคนที่เขามาจำศีลอุโบสถอยู่ที่วัด ในมือข้างหนึ่งถือถุงข้าวสาร อีกข้างหนึ่งถือหน่อไม้ เขามาหาเราเพื่อที่จะขอข้าวเรากิน เขาได้บอกว่าตั้งแต่ตายมานั้นยังไม่เคยได้กินข้าวสุกเลย มีแต่ข้าวสารอยู่เต็มกำมือถือไปถือมา ไม่สามารถที่จะกินได้เพราะมันไม่สุก หน่อไม้ก็กินบ่ได้ เพราะมันเป็นหน่อไม้ดิบ ได้แต่แบกไปแบกมาอยู่รอบวัด แบกหน่อไม้แบกข้าวสารเดินร้องไห้อยู่อย่างนั้น เห็นแล้วก็อดที่จะสังเวชบ่ได้ พระได้กราบเรียนถามถึงบุพกรรมของเปรตตนนั้นว่าเขาไปทำกรรมอะไรมาจึงได้มาเป็นเปรตเฝ้าวัด หลวงปู่ได้เล่าให้ฟังว่า เปรตตนนี้แต่เดิมเป็นแม่ของตุเจ้า ตุเจ้าตนนี้เป็นตุเจ้าหลวง อาศัยว่าลูกชายของตนเป็นตุหลวงสมภารวัด อยากได้อยากกินอะไรของวัดก็ถือวิสาสะมาหยิบมาฉวยเอาโดยพละการ ใครจะห้ามเอาไว้ก็ไม่ฟัง บางครั้งคนที่ห้ามกลับโดนด่าเสียอีก นานๆเข้า คนเขาก็เลยบ่สนใจห้าม ลูกชายที่เป็นตุหลวงก็บ่เคยห้ามปรามแม่ของตนเอง ปล่อยเฉยก็เฉยจนเกินไป จนได้ใจทำไปเรื่อยๆ บาปกรรมจึงสะสมเข้าทุกวันทุกวัน และพอตายไปแล้ว จิตของตนมันมาข้องเกี่ยวอยู่กับกรรมอันนี้ จึงส่งผลให้ตนเองต้องมาเป็นเปรตอยู่ในวัดแห่งนี้ เพื่อชดใช้กรรมที่ตนเองได้ก่อเอาไว้ พระผู้บันทึกข้อมูลเรื่องราวนี้ได้แสดงความคิดเห็นไว้ต่อท้ายเรื่องว่า ฟังองค์ท่านเล่าให้ฟังแล้วก็สลดใจแทนเขาจริงๆ ที่ต้องมากลายเป็นเปรตเฝ้าวัด เพียงเพราะเห็นแก่ปากแก่ท้องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ แต่ตัวเองต้องมาเป็นเปรตทุกข์ทรมานอีกยาวนาน องค์ท่านหลวงปู่ได้เอ่ยชื่อแท้เดิมของเปรตตนนี้ให้ฟังด้วย แต่พระผู้บันทึกข้อมูลไม่กล้าที่จะนำชื่อเสียงของเขามาเปิดเผยได้ ด้วยพระผู้เขียนเองก็เกรงโทษในเรื่องนี้เหมือนกัน ใครเล่าจะไปเชื่อในเรื่องสิ่งนี้ เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันไม่สามารถมองเห็นกันได้หมดทุกคน แม้แต่การบันทึกเรื่องราวนี้มาเล่าถ่ายทอดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันเพื่อเป็นคติสอนใจ ผู้บันทึกข้อมูลก็คิดอยู่หลายครั้งหลายครา จนได้มาปรึกษากับหมู่คณะที่เคยได้ยินได้ฟังมาด้วยกัน แม้จะต่างวาระกันก็ตาม ต่างก็มีความเห็นพ้องกันว่า ควรบันทึกข้อมูลออกมาเพื่อให้เป็นคติธรรมสอนใจคนอื่นบ้าง อย่างน้อยคนที่กำลังประพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้ เมื่อเขาได้ฟังแล้ว อาจมีสติได้หยุดคิดขึ้นมาบ้าง เพื่อจะได้เป็นกุศลร่วมกัน มาถึงเรื่องราวเมตตาจิตของหลวงปู่ชอบบ้าง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเมตตาจิตช่วยชีวิตวัว เรื่องนี้แสดงถึงกระแสแห่งความเมตตาขององค์หลวงปู่ชอบฐานสโม ที่ได้แผ่ออกไปช่วยชีวิตวัวตัวหนึ่ง ให้รอดพ้นจากการถูกฆ่าได้อย่างหวุดหวิด เหตุการณ์นี้บันทึกไว้เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เมื่อหลวงปู่มีอายุ เก้าสิบสอง ปี อายุพรรษาของท่าน หกสิบเก้า พระอุปถาของหลวงปู่ก็เป็นผู้บันทึกไว้เช่นกัน คือในระหว่างกลางพรรษาปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีอยู่วันหนึ่งในช่วงเวลาบ่ายประมาณ ห้าโมงเย็น หลังจากที่พระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบฐานสโมท่านเสร็จภารกิจ จากการเข็นจงกรม ท่านได้ถามพระอุปถากว่า ท่านมีเงินไหม พระได้กราบเรียนท่านไปว่า มีอยู่แต่ไม่มาก หลวงปู่จะเอาเงินไปทำอะไรหรือขอรับ หลวงปู่จึงได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนที่ผ่านมา มีวัวตัวหนึ่ง เขาจะเอามันไปฆ่า มันมาขอความช่วยเหลือกับเรา มันขอให้เราไปไถ่ชีวิตมันด้วย มันบอกว่ามันบ่อยากตายในตอนนี้ มื้ออื่น เขาสิเอามันไปฆ่าแล้ว ตอนนี้มันถูกมัดจองจำเอาไว้อยู่ที่โรงฆ่าสัตว์เมืองเลย ถ้ามีเงินก็ให้ไปช่วยไถ่เอาชีวิตของมันออกมา เอาบุญกับมัน พระได้กราบเรียนท่านว่า ตอนนี้มีเงินไม่พอที่จะซื้อวัวทั้งตัวได้ วัวตัวหนึ่ง ราคามันตกหลายพันบาท บางทีเราไปซื้อตอนที่เขาจะเอาไปฆ่าแบบนี้ คนขายเขาจะต้องขายในราคาที่สูง ถ้าหลวงปู่จะซื้อมันจริงๆ ผมจะไปบอกเจ้าอาวาสไปจัดการซื้อมาให้ หลวงปู่จึงบอกว่า อย่าเพิ่งไปบอกเจ้าอาวาสให้รอดูก่อน เผื่อมีคนที่มีวาสนากับวัวตัวนี้ เขาอาจมาช่วยเหลือกันได้ และพอตอนบ่ายประมาณหกโมงเย็นมีโยมมากราบหลวงปู่ ท่านได้บอกให้เขาฟังว่า ท่านอยากซื้อวัวตัวผู้ตัวหนึ่ง แต่ท่านไม่ได้พูดให้เขาฟังทั้งหมดว่า เพราะอะไรท่านจึงต้องการซื้อวัวตัวนั้น โยมมีศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญกับหลวงปู่ด้วยจึงได้รับปากที่จะซื้อวัวมาถวายท่าน หลวงปู่ได้บอกเขาว่า ให้ไปซื้อในวันนี้ให้ได้ ถ้าเป็นวันพรุ่งนี้เขาจะฆ่ามันแล้ว แล้วท่านก็ยังบอกอีกไปว่า ให้ไปซื้อวัวตัวผู้สีขาวหม่นๆอยู่โรงฆ่าสัตว์เมืองเลย และก่อนที่เขาจะลากลับไปเอาเงินที่บ้าน หลวงปู่ยังได้พูดกำชับอีกว่า ให้ไปซื้อวัวตัวผู้สีขาวหม่น มีตัวผู้ตัวเดียวอยู่ที่โรงฆ่าสัตว์เมืองเลย เมื่อโยมกลับไปถึงบ้าน จึงได้พูดบอกญาติและเพื่อนๆว่า หลวงปู่ท่านให้ไปซื้อวัวสีขาวหม่นตัวผู้ที่โรงฆ่าสัตว์ เขาและเพื่อนจึงพากันเดินทางไปที่โรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองเลย เมื่อไปถึงก็เห็นทั้งวัว ควาย และก็หมูที่เขาเตรียมไว้ฆ่าจำนวนหลายตัว แต่ที่แปลกใจที่สุดก็คือ มีวัวตัวผู้สีขาวหม่นตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ยืนปะปนอยู่กับวัวตัวอื่นๆ ที่เตรียมตัวรอที่จะถูกเชือดในคืนนั้น และก็เป็นวัวตัวเดียวที่มีสีขาวหม่นตามที่หลวงปู่ท่านต้องการ พอเห็นวัวตัวที่มีลักษณะและรูปพรรณตามที่ตรงหลวงปู่ท่านบอกแล้ว ทางคณะจึงได้ติดต่อขอซื้อวัวตัวนั้นกับผู้เป็นเจ้าของคิวฆ่า เขาได้บอกว่าเขาซื้อมาในราคา หกพัน บาท แต่ถ้าต้องการซื้อตอนนี้เขาก็ไม่อยากจะขายให้ เพราะเขาจะเอามาฆ่าเอาเนื้อส่งตลาด ความจริงแล้วเขาตั้งใจจะบ่ายเบี่ยงเกี่ยงราคา เพื่อที่จะต้องการราคาสูงกว่านี้ และแล้วเขาก็ยินยอมขายในราคา แปดพัน บาทขาดตัว ลดลงไปกว่านี้อีกไม่ได้แล้ว ถ้าจะซื้อต้องซื้อในราคานี้เท่านั้น โยมเล่าให้ฟังภายหลังว่าเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเขาเรียกราคาเท่าไหร่ก็ต้องยอม แต่ว่าเตรียมเงินไปไม่พอจึงได้ขอวางมัดจำไว้ ห้าพัน บาท พรุ่งนี้เช้าจึงจะมาขอรับวัวพร้อมทั้งมาจ่ายเงินที่เหลืออีก สามพัน บาท เจ้าของคิวก็คิดตกลงเอาตามที่ว่ามานี้ ถ้าจะว่าไปแล้วเจ้าวัวตัวผู้สีขาวหม่นตัวนี้รอดจากการถูกเชือดอย่างหวุดหวิดแค่เส้นยาแดงผ่าแปดผ่าเก้าก็ว่าได้ พระท่านบรรยายเอาไว้อย่างนี้ ทางฝ่ายของหลวงปู่ในคืนนั้น หลังจากไหว้พระสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว องค์ท่านได้บอกโยมผู้ชายชาวบ้านโคกมนที่เข้ามาหาท่านในคืนนั้นว่า มื้ออื่นเช้าให้ไปตามบักทิดคำหูมาหาเราแต่เช้า เราจะเอาวัวให้มันไปเลี้ยง ไปบอกให้มันมาหาด่วน พระท่านนึกในใจว่าเมื่อหลวงปู่ท่านพูดออกมาแบบนี้ เราก็มั่นใจว่า วัวตัวที่ท่านต้องการมันรอดตายแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นเวลาสิบโมงกว่าๆเรายืนอยู่หน้าห้องพักของหลวงปู่อยู่ที่ศาลาบำเพ็ญกุศล เห็นรถกระบะสองคันวิ่งเข้ามาจอดอยู่ลานจอดรถหน้าที่พักของหลวงปู่ รถคันที่หนึ่งมีแต่คนนั่งมา อีกคันหนึ่งนั้นบรรทุกวัวมาตัวหนึ่ง เราได้เห็นวัวมันยืนอยู่บนรถกระบะ เราคิดว่าน่าจะเป็นวัวตัวนี้แหละที่หลวงปู่ท่านบอกให้ไปซื้อมาจากโรงฆ่าสัตว์ แต่เราแปลกใจมากที่สุดก็คือ วัวตัวที่ยืนอยู่บนรถกระบะเป็นวัวตัวผู้สีขาวหม่น และมีสีและลักษณะตามที่หลวงปู่ท่านบอกไว้ให้ไปไถ่ชีวิตของมันออกมา เราเดินออกไปดูวัวและสอบเรื่องราวจากผู้ที่ไปซื้อมา เขาบอกว่า น่าอัศจรรย์ใจมากที่ได้ไปเห็นและซื้อวัวตัวนี้มา เป็นวัวที่มีรูปพรรณสันฐานตรงตามที่หลวงปู่ท่านบอกให้ไปซื้อเอามานั้นไม่มีผิดเพี้ยนเลย พอไปแล้วพวกเขาก็มั่นใจว่าเป็นวัวตัวนี้อย่างแน่นอนตามที่หลวงปู่ท่านต้องการ เพราะเป็นวัวตัวผู้ตัวเดียวที่จะถูกฆ่าในวันนั้น นอกจากนั้นเป็นวัวตัวเมียและเป็นวัวสีน้ำตาลแก่กับสีแดงทั้งหมด เขาบอกว่าเขาไปเห็นสีหน้าแววตาของวัวควายและหมูแต่ละตัวในวันนั้นแล้ว ถ้าเขามีเงินมากๆ เขาจะขอซื้อมาทั้งหมดเพราะสงสารพวกมันนั่นเอง เราเข้ามาในห้องเพื่อที่จะรายงานให้หลวงปู่ทราบ ยังไม่ทันที่จะกราบเรียนองค์ท่านก็ถามขึ้นก่อนว่า เขาเอางัวมาให้บอ เรากราบเรียนท่านว่า เขาเอาวัวตัวที่หลวงปู่ต้องการมาส่งให้แล้ว หลวงปู่จึงบอกให้พาท่านออกไปดู เมื่อหลวงปู่ได้เห็นวัวตัวนี้ ท่านก็ยิ้มออกมาให้ทุกคนได้เห็น ทำให้คณะผู้ไปไถ่ชีวิตมา ต่างยิ้มแย้มและปลื้มใจเป็นที่สุด ฝ่ายวัวเองก็ร้องมอมออยู่บนรถกระบะ ที่มันร้องมอมอ เราก็ไม่รู้จักความหมายของมันหรอก เราก็เดาว่าถ้าไม่ใช่มอมอขอบคุณก็น่าจะเป็นมอมอเอาผมลงจากรถด้วย เราจึงได้บอกให้โยมเขาเอาวัวลงจากรถ หลังจากหลวงปู่ท่านฉันเพลเสร็จแล้วจึงค่อยเอามาถวายท่าน ตอนนี้ให้หลวงปู่ท่านฉันข้าวก่อน หลังจากท่านหลวงปู่ฉันข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกโยมก็ได้จูงวัวมาถวายองค์ท่าน เขาจูงเข้ามาใกล้ๆ แล้วพระอุปถากก็บอกให้ยื่นเชือกมาถวายหลวงปู่ ไม่ต้องเอาวัวเข้าใกล้หลวงปู่นัก พระท่านบอกว่า เราไม่แน่ใจในสัตว์พวกนี้เท่าไหร่นัก เกิดมันตกใจขึ้นมากระทันหัน แล้วมันอาจทำอันตรายให้กับหลวงปู่และคนอื่นๆได้ เราเองก็เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อน เคยโดนควายไล่ชนที่บ้านทันสมัย อำเภอสองดาวจังหวัดสกลนคร เรากับสามเณรบิ่ง พากันวิ่งหนีควายไล่ชนจนทุ่งราบ กว่าจะกลับมาวัดได้แทบตาย เรื่องวัวควายนี้ เราเข็ดขี้อ่อนขี้แก่มาตั้งแต่นั้นเลย เมื่อเห็นวัวควายอยู่ที่ไหน ยังไงก็ขอเว้นวรรคให้ห่างๆเอาไว้ก่อน องค์หลวงปู่ท่านนั่งบนรถเข็นท่านกลับรู้สึกเฉยๆ ไม่ได้แสดงอาการกลัวแต่อย่างใด มีแต่เราเท่านั้นที่เป็นวิตกทุกข์ร้อนไปก่อนท่าน หลวงปู่พูดกับวัวว่า บ่ตายแล้วน้อ ดูท่านแสดงความสนิทสนมคุ้นเคยยังกับว่าเคยรู้จักมักจีกันมาก่อนเป็นอย่างดี วัวมันยืนนิ่งอยู่ต่อหน้าท่าน ห่างออกไปแค่วาเดียวเท่านั้นเอง สังเกตเห็นที่แววตาของมันทั้งสองข้าง มีน้ำตาไหลออกมาตลอด น้ำตาวัวไม่ได้ไหลออกมาน้อยๆ มันไหลออกมาอาบแก้มทั้งสองอย่างเห็นได้ชัดเจน หลวงปู่ยื่นมือข้างขวาออกไป วัวก้าวเดินเข้ามาจนเกือบถึงรถเข็นของท่าน หลวงปู่เอื้อมมือเข้าไปตบหัวของมันเบาๆด้วยความเอ็นดู วัวถือโอกาสเอาจมูกมาดมมือท่าน และเอาลิ้นสากๆเลียมือของท่านด้วย แสดงอาการซาบซึ้งและขอบพระคุณในความเมตตาของท่าน ดูแล้วคล้ายๆกับสุนัขเข้ามาเลียมือเจ้าของเราดีๆนี่เอง หลวงปู่ตบที่หัวมันเบาๆและก็พูดว่า อือ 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 รู้แล้ว รู้แล้ว น้ำตาวัวในขณะนั้นยังไหลพรากอาบแก้มทั้งสองของมัน ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต่างก็น้ำตาซึม บางคนถึงกับสะอื้นก็มี ก่อนที่วัวตัวนี้จะถูกนำออกไปมันก็ยืนนิ่ง ย่อขาหลังลงพร้อมกับก้มหัวลงเล็กน้อย ดูคล้ายๆกับผู้หญิงถอนสายบัวทำความเคารพ แต่การถอนสายบัวแบบวัวออกจะดูแข็งแข็งขัดขัด แต่ก็พอจะเข้าใจความหมายของมัน วัวมันทำท่าถอนสายบัวติดต่อกันถึงสามครั้ง ก่อนที่คนจะพามันออกไป พระที่อยู่ณที่แห่งนั้นได้บอกว่าท่านเองก็น้ำตาซึม แล้วมีคำหนึ่งผุดขึ้นมาในใจท่านว่า ประเทศเขตแดนมีขอบเขตอยู่จำกัด แต่กระแสเมตตานี้ไม่มีขอบเขตที่จำกัดหาประมาณแห่งที่สุดไม่ได้ เมื่อคณะที่นำวัวมาถวายกลับไปแล้ว สักพักใหญ่ๆ ทิดคำหูก็เข้ามาหาหลวงปู่ หลวงปู่บอกยกวัวตัวนี้ให้ทิดคำหูคนบ้านผาน้อยเอาไปเลี้ยงดูให้ดี ทิดคำหูได้รับปากกับท่านว่าจะเลี้ยงวัวตัวนี้ให้หลวงปู่เป็นอย่างดี ถึงจะลำบากยากจนยังไง ก็จะไม่ขายไม่ฆ่าวัวตัวนี้เป็นอันขาด จะเลี้ยงมันจนตายจากกันไปคนละข้าง หลวงปู่พูดแต่เพียงสั้นๆกับทิดคำหูว่าดี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลังจากที่องค์ท่านหลวงปู่ชอบได้ละขันไปแล้ว มีคนถามทิดคำหูว่า วัวตัวนั้นแกเอาไปขายหรือว่าฆ่าแล้วหรือยัง แกได้บอกว่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้ขาย ทุกวันนี้มันยังอยู่แต่มันแก่มากแล้ว ถึงมันตายเพราะแก่ แกก็จะฝังมัน ไม่ยอมกินเลือดกินเนื้อมันเป็นอันขาด ทิดคำหูได้ทำตามที่รับปากกับหลวงปู่ไว้จริงๆ สาธุ จบจากเรื่องราวของวัวมาถึงเรื่องราวของลิงกันบ้าง เรื่องนี้เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เมื่อหลวงปู่ชอบฐานสโม อายุ เก้าสิบสอง ปีอายุพรรษา หกสิบเก้า พระอุปถากได้บันทึกเล่าเอาไว้ โดยที่ใช้ชื่อเรื่องว่า กูว่าแล้วมึงบ่เชื่อกู เรื่องราวที่บันทึกไว้นั้นมีอยู่ว่า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก หลังจากที่องค์หลวงปู่ออกจากโรงพยาบาลแพทย์ปัญญา และได้พาท่านไปพักฟื้นร่างกายที่บ้านพักของโยมทศพล จุฑาภรณ์ อยู่ในโรงเรียนอนุบาลจุฑาภรณ์ ที่นี่มีเด็กๆมาก องค์หลวงปู่ท่านเมตตาเด็กเป็นอย่างมาก พอท่านได้เห็นเด็กๆวิ่งเล่นกันไปมาในบริเวณโรงเรียน ดูองค์ท่านพอใจและเพลินไปกับการเห็นเด็กๆเข้ามาเล่นมาเยี่ยมท่าน อาการของหลวงปู่ดีขึ้นมากเพราะยาเด็ก หลวงปู่พักอยู่ที่โรงเรียนจุฑาภรณ์ได้สองวัน ทางคุณทศพลจึงกราบนิมนต์หลวงปู่ให้ไปพักผ่อนพักฟื้นร่างกาย ที่บ้านพักของเขาที่สุภาลัยรีสอร์ทพาร์ค อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี รีสอร์ทแห่งนี้อยู่ติดกับแม่น้ำป่าสัก มีบ้านที่เขาซื้อเอาไว้เป็นหลังๆ คล้ายกับหมู่บ้านจัดสรรดูสงบเงียบดีมาก บ้านหลังที่องค์หลวงปู่ไปพักนั้น เป็นบ้านหลังสีอิฐแดงส้ม ด้านหลังของบ้านติดกับแม่น้ำป่าสัก ข้ามไปอีกฟากจะเป็นภูเขาหินลูกใหญ่อยู่ลูกหนึ่ง ตอนไปเป็นหน้าร้อน อากาศจึงค่อนข้างร้อน น้ำในแม่น้ำป่าสักก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ วันที่สองที่ได้ไปพัก ตอนบ่ายประมาณสี่โมงเย็น หลังจากหลวงปู่ท่านเลิกจากการเข็นจงกรมแล้ว พระอุปถากก็อุ้มหลวงปู่มานั่งพักผ่อนคลายอิริยาบถบนเตียงผ้าใบที่ริมน้ำป่าสัก เอาน้ำปานะถวายองค์ท่าน และนั่งสนทนากันอยู่สององค์กับท่าน มีโยมผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองได้นำน้ำปานะมาถวายหลวงปู่ด้วย หลวงปู่ท่านได้ถามพระว่าที่นี่คือที่ไหน พระท่านตอบว่าที่นี่เป็นบ้านพักรีสอร์ทอยู่สระบุรี องค์ท่านทำหน้างงๆด้วยไม่รู้จักคำว่ารีสอร์ทว่าหมายถึงอะไร ท่านจึงบอกให้พระอธิบายให้ฟัง พระจึงได้เล่าถวายอย่างย่อๆว่าที่นี่เป็นบ้านพักของโยม หลวงปู่ท่านเข้าใจยิ้มออกมาอย่างน่าเอ็นดู พร้อมกับพูดเขินๆว่า จักแล้วฟังเบิ่งชื่อเป็นลายต่าง คือจังว่ามันเป็นแนวกินได้นี่ ความหมายก็คือไม่รู้นี่สิ ฟังดูมันชื่อแปลกๆนึกว่ามันเป็นของที่กินได้ หลวงปู่ท่านพูดแล้วก็อมยิ้ม พระอุปถากจึงพูดเสริมเป็นการกระเซ้าหลวงปู่ไปว่า ถ้าหลวงปู่กินรีสอร์ทได้แล้วก็บ่มีไผเข้ามาอยู่ใกล้หลวงปู่ดอก เขาย่านหลวงปู่จะกินเขา ทั้งหลวงปู่พระและโยมทั้งสองคนก็หัวเราะกันพอได้บรรยากาศ พร้อมกันนั้น พระก็ยกน้ำปานะที่สุภาพสตรีทั้งสองนำมาขึ้นถวายหลวงปู่ และพูดทำนองกระเซ้าท่านต่อไปว่า นี่ตี้ของมันกินได้ โอเลี้ยงกับน้ำส้มคั้น เป็นตาแซบขนาด นิมนต์หลวงปู่ฉันขน้อย โยมทั้งสองนั่งยิ้มด้วยความสุขใจที่หลวงปู่ฉันน้ำที่พวกเธอนำมาถวาย ยิ่งกว่านั้น โยมทั้งสองคนต่างก็ปีติและตื่นเต้นมากที่ได้ยินเสียงพูดเสียงหัวเราะของหลวงปู่เป็นครั้งแรก เพราะก่อนหน้านี้เธอก็เข้าใจเหมือนกับคนอื่นๆเข้าใจว่า หลวงปู่ชอบท่านพูดไม่ได้ ครั้งนี้ถือเป็นโอกาสสุดวิเศษของเธอจริงๆ อนุโมทนาสาธุ เมื่อสุภาพสตรีทั้งสองคนกราบลาออกไปแล้ว หลวงปู่จึงอยู่กับพระอุปถากตามลำพัง ท่านบอกให้พระพูดอะไรให้ท่านฟังสักหน่อยหรือจะเล่านิทานก็ได้ พระยังนึกเรื่องไม่ออก เผอิญแหงนหน้าขึ้นไปมองที่ภูเขาหิน ซึ่งอยู่คนละฝั่งของแม่น้ำ เห็นลิงกังตัวหนึ่งกำลังไต่เถาวัลย์อยู่ที่หน้าผา พระได้ชี้ให้หลวงปู่ดูลิงตัวนั้น ท่านได้แหงนหน้าขึ้นไปดูมันแล้วก็พูดว่า บักขี้ดื้อดากด้าน ขี้ค้านไล่งัว หมายความว่า ไอ้ตัวดื้อกลด้านเกียจคร้านการเลี้ยงวัว แล้วท่านก็ยิ้มยิ้ม พระท่านรู้ว่า ท่านถูกหลวงปู่พูดกระเซ้า เพราะหลวงปู่ท่านพูดคำนี้ให้ได้ยินบ่อยๆ เมื่อเวลาศิษย์แสดงท่าทางซุกซนไม่สำรวม ท่านว่าเป็นพระลิงพระข้า พระท่านอยากจะให้ลิงเข้ามาใกล้ๆ เพื่อหลวงปู่จะได้มองเห็นมันถนัดตายิ่งขึ้น จึงได้ทำเสียงโก๊กโก๊กเป็นการเลียนเสียงมัน หลวงปู่ท่านพูดมาทันทีว่า หัวหน้าวอกมันเอิ้นหมู่มัน หมายความว่าหัวหน้าลิงเรียกพวกของมัน ทั้งหลวงปู่และพระต่างก็หัวเราะครื้นเครงเพราะเหมือนกับที่พระท่านบอกว่าหัวหน้าวอกนี้เป็นอีกฉายาหนึ่งที่ท่านเมตตาแต่งตั้งให้เรา พระผู้บันทึกข้อมูลท่านได้บันทึกต่อไปอีกว่า ลิงกังดากด้านมันได้ยินเสียงที่เราเรียกมันมันคงคิดว่า เราท้าทายอะไรมันสักอย่าง มันจึงแสดงท่าทางความเป็นลูกพี่จ่าฝูงออกมา มันแสดงอำนาจวาสนาจ่าฝูงใส่เราและหลวงปู่โดยการขย่มเถาวัลย์และต้นไม้เข้าใส่เพื่ออวดอำนาจที่ตนมี เราเห็นแล้วก็นึกขำๆในกริยาของมัน เราแกล้งมันโดยการส่งเสียงร้องท้าทายกับมันเพื่อเป็นการยั่วยุให้มันโกรธ องค์หลวงปู่ท่านนั่งยิ้มสงสัยว่าท่านจะสมเพชที่เห็นลิงสองตัวมันท้าทายกันไปมาต่อหน้าท่าน เจ้าลิงกังดากด้าน มันยิ่งโมโหใหญ่ที่มีผู้มาท้าทายอำนาจของมัน มันจึงส่งเสียงโก๊กโก๊กกากกากเป็นการใหญ่ สักพัก ไม่รู้ว่า บริวารว่านเครือมันมาจากไหนก็ไม่รู้แต่คือมารวมกลุ่มกัน นับดูทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ได้สิบสามตัว แต่ละตัวต่างแยกเขี้ยวส่งเสียงขู่กรีดกราดแสดงความดุร้ายออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน มันคงเตรียมพร้อมรบอย่างเต็มอัตราศึกแน่ๆ บรรดาลิงต่างๆต่างก็พากันไต่เถาวัลย์ลงมาเรื่อยๆพร้อมทั้งแสดงความโกรธเคืองเพื่อข่มขวัญศัตรู เจ้าตัวหัวหน้าโหนไปโหนมาเปลี่ยนจากเถาวัลย์เส้นนั้นไปเส้นโน้น พร้อมทั้งขย่มเถาวัลย์แรงๆแสดงพลังอำนาจของมัน หลวงปู่ท่านพูดขึ้นว่า ยมเข้าไปเดี๋ยวมึงก็สิตกต้นไม้ดอก หลังจากที่หลวงปู่พูดขาดคำไม่นานอย่างไม่คาดฝัน เถาวัลย์ที่เจ้าตัวหัวหน้ากำลังขย่มอยู่เกิดขาดผึงออกมา มันลอยละลิ้วตกลงมาจากหน้าผาพร้อมทั้งกอดเถาวัลย์ท่อนที่ขาดไว้ในมือ บรรดาพี่น้องของมันต่างกรีดกราดด้วยความเป็นห่วงลูกพี่ของมัน เราก็ลุ้นระทึกกลัวว่ามันจะตกลงมาคอหักตายเพราะระยะความสูงที่มันตกลงมานั้นกะว่าไม่น้อยกว่าสามสิบเมตร เดชะบุญของลิงมัน เหลืออีกประมาณห้าเมตรสุดท้ายก่อนจะถึงดินมันเกิดคว้าเอาเถาวัลย์อีกเส้นหนึ่งได้ทันถ้าไม่อย่างนั้นเราคงจะได้สวดกุศลามาติกาให้กับลิงตัวนี้เสียแล้ว ดูท่าทางของเจ้าลิงทโมนหัวหน้าฝูงออกจะตกใจอยู่ไม่น้อย ดูมันจ่อยลงไปอย่างถนัดตาท่าทางของมันดูไม่อาจหาญเหมือนเมื่อตอนแรก มันค่อยๆไต่เถาวัลย์ขึ้นไปหาพรรคพวกของมันอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ดูจะไต่ช้าลง มีความระมัดระวังยิ่งขึ้น พอไต่ขึ้นไปได้สักหน่อยมันก็หยุดหันหน้ามามองทางหลวงปู่และพระที่นั่งดูมันอยู่ มันแยกเขี้ยวและทำเสียงขู่อยู่ในลำคอคล้ายกับเพื่อรักษาฟอร์มของมันเอาไว้ แต่เสียงขู่ในครั้งนี้ดูจะอ่อนลงไปมาก ไม่ดุดันเหมือนเมื่อก่อนที่มันจะตกเถาวัลย์ดูแล้วไม่ว่าลิงหรือคน เมื่อตกใจหรือหวาดกลัว ความมั่นใจในตัวเองก็จะลดลงไปเหมือนเหมือนกัน ตอนที่เจ้าหัวโจกก้นด้าน มันตกเถาวัลย์นั้น หลวงปู่ท่านอมยิ้ม และหัวเราะหึๆกับความน่าขำของมัน ท่านได้พูดว่า กูว่าแล้ว มึงบ่เชื่อกู ท่านพูด พร้อมกับเอามือตบต้นขาท่านเบาๆ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ชอบอกชอบใจ ฝ่ายเจ้าหัวโจก พอไต่เถาวัลย์ขึ้นไปรวมกับพรรคพวกของมันได้แล้ว ก็เกิดอาการฮึดขึ้นมาใหม่ คราวนี้ตัวมันกับพี่ๆน้องๆลิงทั้งหมด ก็พร้อมใจกันส่งเสียงขู่ และยังขย่มต้นไม้เถาวัลย์เป็นการใหญ่ พากันส่งเสียงดังจนน่ารำคาญ มันได้แสดงอาการท้ารบเป็นรอบที่สองกันอย่างเต็มที่ และดูจะจริงจังมากกว่าครั้งก่อน หลวงปู่ท่านหันไปจ้องมองฝูงลิงเหล่านั้น เราแอบดูแววตาของหลวงปู่ท่านในขณะนั้น เห็นแววตาของหลวงปู่ดูแข็งกร้าวขึ้น แววตาของท่านแบบนี้ ถ้าได้มองใครแล้ว คนผู้นั้นมีอาการอ่อนระทวยลงทันที กลัวท่านแทบจะฉี่ราด สายตาของหลวงปู่แบบนี้แหละที่ท่านใช้ปราบพยศของลูกศิษย์มานักต่อนักแล้ว ถ้าเห็นสายตาแบบนี้ของท่าน บรรดาลูกศิษย์ต่างก็หลบวูบวาบกันหมด ไม่มีใครกล้าจ้อง สู่อำนาจสายตาของท่าน สายตาแบบนี้แหละที่พวกเราเหล่าศิษย์แอบเรียกกันว่า สายตาพิฆาตมาร หลวงปู่ใช้สายตาจ้องไปฝูงลิงทั้งสิบสามตัวไม่ถึงหนึ่งนาที ไม่รู้ว่าลิงพวกนั้นมันเป็นอะไรพากันร้องเจี๊ยกยัก แตกตื่นวิ่งหนีกันอย่างจ้าละวัน และพากันหลบลี้หนีหายไปจนหมด หลวงปู่ท่านหัวเราะหึหึและก็พูดว่า หายเบิดมิดจี้ลี่ เราจึงถามท่านว่า หลวงปู่ไล่ลิงมันหนีหรือขอรับ ท่านได้ตอบว่า เออรำคาญเสียงมันดังหนวกหู เรื่องราวของลิงก็จบลงเพียงเท่านี้ เกี่ยวกับประวัติของหลวงปู่ชอบฐานสโมนั้นมาในระยะหลัง เมื่ออายุหลวงปู่เข้าปีที่เก้าสิบ ท่านได้อาพาธขอรับการรักษาในโรงพยาบาลอยู่หลายครั้ง บางครั้งรับการรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดเลย บางครั้งลูกศิษย์ก็นิมนต์ขอร้องให้ท่านมารับการรักษาที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ ด้วยเหตุที่ว่าใกล้แพทย์ผู้ชำนาญและสามารถหาเครื่องมือการแพทย์ได้ง่ายกว่า แต่ก็ดูจะเป็นสิ่งที่หลวงปู่ไม่เต็มใจนัก ด้วยวิสัยของพระธุดงคกรรมฐานหรือว่าพระป่าของท่าน นอกจากจะไม่หวั่นไหวต่อความตายแล้ว ท่านพอใจที่จะเผชิญความตายในวัดหรือในป่ามากกว่าในเมือง ครั้งสุดท้ายที่ท่านอาพาธด้วยโรคชรา หลวงปู่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชในพระบรมราชานุเคราะห์ อาการของหลวงปู่ได้ทรุดหนักลง หลวงปู่เจี๊ยะจุนโทและท่านพระอาจารย์จันเรียนคุณวโร พิจารณาแล้วเห็นควรเชิญท่านกลับมาละสังขารที่วัด ตามประเพณีนิยมของพระป่าสายกรรมฐาน ได้นำความกราบบังคมทูลและพระราชทานพระบรมราชานุญาต ทรงให้จัดขบวนรถนำหลวงปู่พร้อมคณะแพทย์กลับวัดได้ในตอนสายวันที่แปดมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หลวงปู่ชอบฐานสโมได้มรณภาพอย่างสงบในระหว่างเดินทางกลับสู่จังหวัดเลย วันที่แปดมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที สิริรวมอายุได้ เก้าสิบสอง ปี สิบ เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน พรรษา เจ็ดสิบ